สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น ในเกมที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะนาโกย่าแกมปัสไป 2-0 โดยในเกมนี้ธีราทรบุญมาทันได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในเกมนี้ธีราทรทำ1แอสซิสต์และมีส่วนร่วมกับอีก1จุดโทษ แต่ก็พลาด2ใบเหลืองในช่วงท้ายเกม ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับธีราทรสามารถทำได้ดีทั้งเกมรับและเกมรุก สามารถหยุดปีกตัวจี๊ดชาวบราซิลอย่างมาธิอุสได้ยูมัด มาดูกันว่าชาวญี่ปุ่นจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อธีราทรในเกมนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 กันเลยนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่าเท้าซ้ายของบุญมาทันนั้นช่างสมบูรณ์แบบ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ใบแดงของบุญมาทันมันช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะต้องหยุดการสวนกลับด้วยการฟาวล์แต่มันก็คุ้มค่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามากล่าวว่า จังหวะที่มาธิอุสโดนบุญมาทันจัดการในเกมรับ ฉันและครอบครัวพากันร้องดีใจ มันสะใจมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา น่าจะเป็นแฟนบอลของนาโกย่านะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า ฉันอยากให้นาโกย่าบุกโจมตีทางฝั่งขวาให้มาก เพราะเกมรับของบุญมาทันน่าจะยังไม่ดีเท่าไหร่ จุดเด่นของเขาอยู่ที่เกมรุกมากกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนถัดมา MVP เกมนี้คือบุญมาทันและยูกิโมโตะ เนื่องจากประตูแรกเขาเป็นคนทำแอสซิสต์และลูกที่ 2 เขาเป็นคนเชื่อมเกม จนได้ลูกจุดโทษจากมาโกส ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามากล่าวเอาไว้สั้นๆนะครับว่า ถ้าไม่ใช่บุญมาทันในเกมนี้ พวกเราคงโดนยับแน่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่าบุญมาทันโดนใบแดง แล้วใครจะเล่นในตำแหน่งนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา บุญมาทันสมควรโดนใบแดงแล้ว เพราะใบเหลืองแรกที่เขาได้มันอันตรายมากๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ดีใจที่เราเก็บคลีนชีทในเกมนี้กับทีมอย่างนาโกย่าแกมปัส บุญมาทันโชว์ฟอร์มได้ดีมาก เขาควรได้เป็นตัวจริงทุกนัด มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ฉันมีความกังวลหากเกมหน้าไม่มีบุญมาทัน เขาไม่น่าโดนใบเหลืองที่2 มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา วันนี้เกมรุกทำได้ดี เกมรับในวันนี้อย่างมาติน ฮาตานากะ และบุญมาทัน พวกเขาสมบูรณ์แบบมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า ก่อนจะได้ลูกที่ 2 บุญมาทันเป็นคนจัดการผู้เล่นนาโกย่าซะอยู่หมัดเพียงคนเดียว ก่อนจะนำไปสู่การเป็นจุดโทษ มันน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นถัดมา ยอดเยี่ยมมากมารินอส ดูเหมือนว่าในเกมนี้บุญมาทันจะมีส่วนสำคัญในทุกประตู มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ใบเหลืองแรกของบุญมาทันนั้นเหมาะสมแล้ว แต่ฉันคิดว่าบุญมาทันไม่ควรโดนใบเหลืองที่2นะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่าน่าเสียดาย บุญมาทันไม่น่าทำฟาวล์ในจังหวะที่ไม่จำเป็นเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ยินดีกับมารินอสที่ได้3แต้มนี้ แต่ฉันเสียดายใบแดงบุญมาทัน เพราะเขาเป็นคนเดียวที่หยุดมาติอุสได้ และมีส่วนกับทั้ง2ประตู เราจำเป็นต้องใช้เขาในเกมหน้า มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ บุญมาทันวันนี้โดยรวมทำได้ยอดเยี่ยม แต่มาพลาด2จังหวะที่ทำให้โดนใบแดง ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนถัดมา ฉันไม่ได้ดูบอลจนจบเกม แต่บุญมาทันทำได้ดีมากกับทั้ง2ประตู ฉันกังวลในเกมถัดไป เพราะบุญมาทันสามารถจัดการแบบตัวต่อตัวได้ดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา ใบแดงของบุญมาทันก็ไม่ได้มีผลอะไรในเกมหน้า เพราะเราต้องเจอทีมท้ายตารางอย่างโออิตะ มารินอสสามารถใช้วาดะแทนได้ ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามากล่าวเอาไว้สั้นๆนะครับว่าบุญมาทันเป็น MVP ในเกมนี้ เขามีส่วนกับทุกประตู มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ บุญมาทันได้เป็นตัวจริงทั้ง2นัดแล้ว ในนัดต่อไปเขาคงพักไว้เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา เกมในวันนี้สนุกมาก บุญมาทันสามารถหยุดความเร็วของมาธิอุสได้อย่างเหลือเชื่อ ถึงในช่วงท้ายเกมเขาจะโดนใบแดง แต่ก็มีส่วนกับทั้ง2ประตู ชาวญี่ปุ่นคนถัดมา ใบแดงของบุญมาทันฉันไม่สนใจ เพราะในวันนี้เขาทำผลงานได้ดี และยูกิโมโตะก็เล่นกองหน้าได้ดีเช่นกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีกับการทำประตูของยูกิโมโตะด้วย ส่วนบุญมาทัน เหลืองแรกไม่ควรเลย แต่เหลืองที่2เขาสมควรได้ ชาวญี่ปุ่นคนถัดมา บุญมาทันโชว์ความสามารถในเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ไม่ต้องห่วงเกมหน้าไปพักร่างกายให้ฟิต และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า วันนี้บุญมาทันจัดการความเร็วของมาธิอุสได้อย่างง่ายดาย เขาอาจจะเป็นเพียงคนเดียวในเจลีกที่สามารถทำแบบนี้ได้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวญี่ปุ่น ที่มีต่อธีราทรบุญมาทันในเกมนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ